พ่อจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะ
เอาบักแบงามคือตายนี่แดงเอ้ย
เอ้า บักอันเอียงก่อนบักฮง
เบิ่งพี่น้อง
ไปตำใส่ป้าบักแบกคืองามจ้ะ
งามงามหน่วยโอโลเอเลอยู่
ผลงานวันนี้นะจ๊ะ
หวานพร้อม
ผลงานจ้า พุ่นละเฮ็ดก็ได้พุ่นละกะตาเฮ็ดก็มันเฮ็ดเหลืองไงเด้อ แดงจึงคืงคือแบบ ผลงานพุ่นละอุ้ยแต่ว่าบ่เฮ็ดความสะอาดเด้อพี่น้องเด้อ กำลังเฮ็ดเด้อจ้ะเด้อ
นี่เด้กะไทยอันมันเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งนำแน่ล่ะเนาะ
ใส่
อยู่ในกล่องสองกล่องเหรอตัว
ดู
งามเนาะ
หน่วยโคโลเคเลพี่น้องเอ้ยบ่อยากพาก
ปานนี่หน่วยยังสิปานบักแบปีไก่นี่รับ
มื้อนี้ได้เห็ดกอเด้อพี่น้องข้อยสิไปแกง
เบิ่ง
ข้อยสิไปแกงสู่เพิ่นกิน
ปานว่าบักแบอันปลูกไว้
ให้แดงซิมแหน่
อาแดง มันสิได้เลียดลมเดิน
ย่าย
หึ
พอยเอายากระสายเส้นมาให้เจ้ากับยายหน่อยขวดหน่อยหนึงเนี่ย
อยู่ไสแล้วมาข่อยแน่
ฮะ
เป่ามาให้ไว้ค่ะ
เอาไปเอามาไป
มันคืออะไรอ่ะ โอ้ยกำลังเฮ็ดแนวกินให้หมู่กินพี่น้อง ตำบักหุ่งก็สิแล้วล่ะลืม พู้นล่ะนึ่งข้าวก็อาญะ แกงเห็ดพี่น้องเอ้ยพู้นล่ะใส่ใบผักไทร ใบผักไทรกับผักอีตู แกงเห็ดอันกอพี่น้อง แกงเห็ดกอพู้นล่ะ โอ้ยนึ่งข้าว จังถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องว่านี่ราคานึ่งข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งข้อยก็อาญะ คักขนาด พู้นล่ะ ข้อยก็บ่ได้ใส่ขากล้องพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไปกินข้างนอกสิยกไปสู่ เอาล่ะ พอแซ่บบ่แซ่บไปหาหมอคือว่านั่นล่ะพี่น้อง พี่น้อง พอดีเพิ่นมาเอาอั่น เขามาเอาอันบักไม้พี่น้องเอ้ยข้อยลืมข้าวข้าแต่โศกหญ้าเสียหญ้า อัน ก็เลยเบิ่งยอดบักอือข้อย ข้าวโพดก็งามงามแต่ว่าสิได้สิมีฝักบ่นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเถาะ ข้าวโพดสวยๆจ้า ต้นงามอยู่พี่น้องเอ้ย นั่นน่ะ บักอือ มาเจ้าเบิ่งแหน่ข้อยระเบิดปัญญาสิเฮ็ด ผักอันเข้าแต่ป่าหลายพี่น้องเอ้ย เข้าแต่ป่า แล้วบ่ได้มีเวลาขึ้นโพนมาเอาหญ้าให้มาแก้หญ้า หญ้าอันนี้ก็โพดโพดใหญ่ไวไว มันเป็นเขี้ยพี่น้อง ข้อยละหมดแนวสิเว้า มันก็งำบักอันนี้ข้อยบาดนี้บักอือ สิเฮ็ดจั่งใด มันก็สิเป็นหน่วยให้บ่นี่ มันกำลังสิ พู้นล่ะ บักหอยบ่มีเปียก อันน้อยๆ นี่ก็ขึ้นหากินคัก ฆ่าปานใดก็บ่เบิดพี่น้องเอ้ย ค่ะ ลืมว่าแขกเพิ่นสิมาเอาอันบักไม้ว่าหั่น เพิ่นก็มาฮ้องใส่อยู่เทิงโพนพี่น้องเอ้ย ดีแต่เพิ่นหาข้อยเห็น เบิ่ง ป่าบักอึ มาเบิ่งว่ามันสิเป็นหน่วยให้ข้อยบ่พี่น้อง มันจะเป็นลูกให้ไหม บักอึมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดขุมพี่น้อง แต่ว่าข้อยเห็นหน่วยน้อยๆ มันแล้วเด้นี่ เห็นหน่วยตะเปาะอยู่นี่ เบิ่งมันเป็นหน่วยอะไร โอ้ย นี่เด้ อันหนึ่ง มันกำลังสิเป็น แต่มาเบิ่งกันเด้อว่ามันสินี่บ่พี่น้อง หญ้าพันธุ์มันเสียเหลือเกิน โอ้ย คนละ ถ้าบ่ได้กินหน่วยก็สิเอายอดนี่ล่ะไปแกงใส่เนาะ แกงใส่เห็ดใส่อันนี้ โอ้ย คลองน้ำข่อยก็ได้พี่น้องเบิ่ง คลองใส่ไก่ <laughs> เห็นเพิ่นเฮ็ดก็อยากเฮ็ด มะเขือเทศกำลังจะเป็นลูกนะจ๊ะ มะเขือเทศข่อยสิไปขายไสล่ะพี่น้องพุ้นล่ะ งามโพดงามโพเด้ โพนไหม อันบ่ได้หดน้ำพี่น้อง หลังจากฝนตกแล้วซัด ซัดขึ้นเบิดซุอย่างซุแนว หญ้าก็ซัดบัดพี่น้องเอ้ย หญ้ากับผักซัดส่ำกัน ถ้ามันก็แปลกอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ถ้าถืกน้ำฝนมันเป็นหยังคืองามแท้ ถึงว่าฝนสิบ่ตก คันข่อยหดปานใดเนาะ หดเปียกปานใดก็บ่งามเด้พี่น้อง แต่ถ้ามันได้น้ำฝนนี่ เบ้ย ซัดคัก เบิ่งบักถั่วข่อยกำลังสิเป็นดอกอะล่ะ อันนี้บักถั่วแหล่พี่น้อง อันนี้ตำอร่อยนะจ๊ะ กำลังจะเป็นดอกเลย ข้าวโพดมาดู คอยดูกันวันข้างหน้าว่ามันจะเป็นให้เราไหม เอาล่ะ มะเขือเทศข่อยนี่กำลังเป็นหน่วยพี่น้อง พุ้น พุ้น กำลังเป็นลูกนะจ๊ะ ลูกเต็มเลย พุ้น มะเขือเทศกำลังเป็นลูกเต็มเลย แต่ว่า ก็คงรออีกโดนเติบอยู่ นานอยู่เนาะ กว่ามันจะได้ กว่ามันจะสุกนะพี่น้อง อันนี้บักเขือเทศอีหยังลูก หน่วยแหล่ๆ นี่พี่น้อง เอานำหมู่มาปลูกตั้งหลายต้นมาที่นี่ บักเขือเทศแหล่ไว้ มีมะเขือเทศอันบ้านเราด้วยนะคะ มะเขือเทศไอ้จินดาบ่ ได้ยินว่า โอ้ย แต่ว่างามคักอีหลี ข่อยนี่ลิใบออก ลิแล้วลิอีก พี่น้องเอ้ย มันงามหลาย ต้องเอาใบ รีใบมันออก พุ้นล่ะ บักถั่ว อันนี้บักถั่วเป๋พี่น้อง หน่วยเป๋ๆ นั่นล่ะ บักถั่วแขกเขาเอิ้น แม่นบ่ อันนี้บักถั่วแหล่ เธอกำลังจะออกดอก จะเป็นฝักให้ได้ตำจักหน่อยนะพี่น้อง ข้าวโพดก็สิงามหลายล่ะ ข้อยว่าสิอ้างอันนี้ข้อยแหม บักบวบข้อยนี่กำลังก็เป็นหน่วยอยู่พี่น้อง เป็นลูกสิได้กินอยู่นะจ๊ะ สิได้กินอยู่ดอก แต่ว่าหันสิแก่มาเอาหญ้ามันออกอยู่จักมื้อ แต่ผักชีจีนกับผักชีลาวนี่ มาปลูกยากแท้ บ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย ปลูกแค่ข้อยหว่านสองรอบสามรอบก็บ่ขึ้น โพดโพหมู่บักแตง นี่เรามาดูกันผลงาน อันนี้บักถั่วพุ่มพี่น้อง เบิ่งหน่วย เป็นหน่วยแล้วเด้อจ้า นี่เด้อ เนี่ย เป็นลูกแล้วเด้อ เก็บกินก่อน มันหวาน หวาน อือหือ มาดูแตงเรา สิได้กินอยู่ดอก สิได้กินซาพี่น้อง เห็นยังวะพี่น้อง เบิดต้นมีสองหน่วยนี่ล่ะ สอง เอาไว้สองอันต้น เบิ่ง เป็นหน่วยให้ข่อยเสยพี่น้องเอ้ย มันหน่วยงามแท้ <laughs> ลูกสวยมากเลยนะเธอนะ ลูกนี่สิเด็ดไปกินแล้วเด้นี่เด้อ นี่ มันพอกินแล้วเด้นี่ข่อยว่า <laughs> เบิ่ง ลูกอื่นมันสิเป็นบ่ อ้าว เป็นเด้อ บ่เป็นถืกลกออกไปเด้อบัดนี้ พี่น้อง เอาแค่นี้ละมาโชว์ โชว์เลยพี่น้องเอ้ย บักถั่ว เบิ่ง บักถั่วก็สิได้กินอยู่ยังฝักหนึ่งนี่ล่ะ ลอง อันนี้ข้อยมาสีดเพลี้ยแล้วตายซ้ำ ผสมแก่หลายหรือใดบุ ข้อยก็เลย เบิ่งพี่น้อง มะระข้อยกำลังสิติดหน่วย หน่วยหนึ่งข้อยเห็นแล้ว นี่เห็นบ่ พวกเจ้าเห็นนำข้อยบ่นี่ นี่ มะระจีนนะพี่น้องนะ เอ้ย มันปลูกยากปลูกซ่าเสียเหลือเกิน เชื่อสิได้กิน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ไปก่อนจ้ะ พู้นล่ะ พริกข้อยงามบ่ หมู่เจ้าว่า ข้อยยังอยากอวดหมู่เจ้าเสยอยู่พี่น้องเอ้ย ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ